Lighthouse Cookery นะคะ วันนี้เอาใจคุณแม่นิดหนึ่งสำหรับคนที่เป็นห่วงลูกๆนะคะ เวลาที่ไปโรงเรียนเนี่ยว่าลูกของเราเนี่ยอาหารกลางวันจะถูกใจไหมทานข้าวหมดไหมเอ๊ะทานข้าวแล้วโภชนาการของลูกเนี่ยครบหรือเปล่า วันนี้เราจะทำเบนโตะกันค่ะ ในสไตล์เกาหลีนะคะ ก็คือ kimbap ข้าวญี่ปุ่น เราใช้ไม่ค่อยเยอะมากนัก แล้วก็จะมีน้ำมันงา แล้วก็ใส่งา kimbap นะคะ คิมก็แปลว่าสาหร่าย บับนี่ก็คือข้าวสวย มันก็จะเป็นอาหารของเกาหลี เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ นำใส่ถ้วยพักทิ้งไว้นะคะ คราวนี้นุชจะทำไส้อีกอันนึงนะคะ เป็น ผักโขมค่ะ เราก็ดูแลลูกหน้าดูเลย ผักโขมนี่ นะคะ นุชก็จะใส่ น้ำมัน งาเช่นเดิมนะฮะ แค่นี้เอง บางคนอาจจะใส่เกลือเพิ่มนะคะ เกลือฮิมาลายัน สีชมพูเลยนิดเดียว ถ้าเกิดใส่เกลือเนี่ยมันจะช่วยให้ผักของเราเนี่ยเป็นสีเขียวสวย แล้วก็ไม่สีแบบเหี่ยวๆ ดำๆ สีจะไม่คล้ำอ่ะ เป็นเนื้อแล้วค่ะ ลูกใส่เนื้อนะคะ ผัดเลย แล้วก็ใส่ซอสโกชูจัง เนี่ย สาหร่ายนะคะ ก็เลือกสาหร่ายเป็นแผ่นๆแบบนี้ แผ่นใหญ่หน่อยนะคะ ก็จะมีสองด้าน มีด้านที่เงา ก็คือมันๆอย่างเงี้ย เอาไว้ด้านนอก ส่วนด้านด้านๆก็ไว้ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีการเทคนิคค่ะ ตัดตรงกลาง นำการวางเลยค่ะ ว่าเราจะมีอะไรบ้าง ไส้ของเรานะคะ จะมีข้าวนะคะ ก็ที่แจ้งไว้แล้วคือ อย่าให้ข้าวร้อนนะ ข้าวต้องเย็นนะคะ คราวนี้ก็บางคนเนี่ยไม่อยากทานเนื้อ ก็มีสูตรนี้ง่ายๆนะคะ เป็นทูน่า ใช้มายองเนสนะคะ จะเพิ่มความเค็มของเกลือนิดนึงก็ได้นะคะ ต่อไปก็จะวางเนื้อนะคะ เนื้อโชคุจังของเรา แล้วก็จะมีไข่ คราวนี้ก็จะใส่ผักเรียงไปได้เลยค่ะ แตงกวาด้วย เห็นไหมคะ ว่าสีสันของอาหารเนี่ยมีหลายๆสีเลย มันทำให้ดูน่าทานด้วย และการจัดวางด้วย กิมจิลงไปตรงเนื้อ นิดนึง แล้วก็โรยด้วยงา ครบละ คราวนี้ก็วิธีการห่อนะคะ ก็ดูง่ายๆนะคะ ไม่ยาก วิธีการห่อเนี่ย ตรงนี้เราตัดแล้วนะคะ เราก็แวบมาอย่างนี้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ Bento kimbap Lighthouse Family Recommend ค่ะ